สวัสดีค่ะทุกๆท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตบรรยากาศของที่ดินคลอง สิบ กม สองจุดแปด นะคะ สะพานสีเขียวอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีค่ะ อันนี้เป็นบริเวณถนนนะคะ ส่วนแปลง A อยู่ฝั่งนี้และแปลง B อยู่ฝั่งนี้นะคะ มีสองโซนนะคะ รายละเอียดเบื้องต้นตุ๊กจะระบุให้ใต้คลิปนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ตุ๊กด้วยนะคะ ตุ๊กก็จะมาอัปเดตที่ดินกันอยู่เรื่อยๆนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ